เกาะกูดคาบาน่าจ้ะทุกคนจะอาหารเช้านี่ค่ะบรรยากาศ บรรยากาศนะจ๊ะเกาะกูดคาบาน่าอวดอาหารเช้าให้ดูหน่อยนะจ๊ะทุกคนเซต เซตนี้มีแกงจืดด้วยนะครับทุกคน นี่ ที่พัก เลิศไหม ทะเลอยู่ตรงนี้ค่ะ นะครับทะเลและอาหารเช้าอยู่ข้างหน้าแล้วจ้าทุกคน เลิศเลอมาก เดินไปนะฮะสวยมากเลยฝูงปลาตรงนี้ค่ะตรงท่าเรือน้ำลึกใกล้ๆทุกคน เป็นคลิปสั้นนะฮะ นี่ นี่ครับทุกคน ผู้จัดการแม่บ้านน่ารักมากนะฮะที่นี่บอกได้เลยว่าน่ารักสุดๆนะฮะ นิสัยดีมากนะฮะสุดยอดทุกคนตอบโจทย์มากๆใครที่อยากมาพักนะเวลาพักผ่อนมาที่นี่ให้เต็มอิ่มไปเลยไม่ต้องไปไหนฮะหาดทรายสวยแล้วตรงนี้จะเป็นไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีอะไรมาล่วงล้ำไปในทะเลอ่ะทุกคนเข้าใจไหม อ่าไม่มีท่าแต่ถ้าจะไปท่าเรือน้ำลึกตรงนั้นก็จะไปตรงนั้น ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือเล็กๆของอีกที่หนึ่งซึ่งไม่ใช่เรียกว่าของชุมเอ่อเกาะกูดคาบาน่าไงเห็นไหมมันจะไม่มีพื้นที่ลุกล้ำไปในส่วนของทะเลเลยทุกคนจ๋า สวยมาก ไปเดี๋ยวเข้าที่พักกันไปชาร์จแบตกัน นี่ฮะอาหารเช้าปังมาก นะครับ ทะเลสวยสวย <coughs> นี่ค่ะ สุดยอดไหมนี่ต้นมะพร้าวเอกลักษณ์ของ เกาะกูดคาบาน่า สวยงามมากไม่อยากไปไหนแล้วทุกคน ยิ่งถ้าเกิดแดดร่มๆนะน้ำมันจะตัดเป็นเฉดสีแต่นี้มันแดดแรงก็จะสวยเป็นสีไล่สีเฉดอีกแบบหนึ่งนะครับทุกคน นะครับ ที่เราถ่ายแบบนี้ต้องระวังนะทุกคนเพราะไปเจอฝรั่งที่มันดุมันจะบอกว่า no photo no photo แล้วทำหน้าเหมือนไม่ให้ถ่ายรูปจริงๆเราถ่ายไปเนี่ยเราไม่ได้เอาไปทำอะไรนะฮะอย่างน้อยก็เป็นความสวยงามอะไรเงี้ยแต่บางคนก็ไม่ได้ใส่ใจอะถ่ายก็ถ่ายไปเพราะเราไม่ได้ถ่ายเจาะจง ตัวบุคคลอยู่แล้วถูกไหมฮะจะเป็นภาพรวมมากกว่า นะฮะนี่ฮะฝรั่ง เห็นไหมฮะ เขาก็ส่วนตัวไงแต่อย่าลืมว่าคุณมา สาธารณะแบบนี้ถูกไหม ไม่ใช่ส่วนตัวในที่ลับ ถูกไหมฮะ นี่ฮะทุกคน นี่ครับทุกคนเห็นไหมหน้าห้อง ห้องหรูเลิศนะฮะ โอ้ นี่ก็ผ่านไปครึ่งวันของวันที่สองที่เรามาถึงอีกคืนนึงก็กลับแล้ว เวลามันจะเหลือน้อยลงไปบนเกาะทุกทีทุกคนฉะนั้นต้องไม่ไปไหนแล้วจะดื่มด่ำความสวยจนถึงเย็นตรงนี้จนพระอาทิตย์ตกดินเนาะทุกคนไหม ไม่นั้นนะไปแต่ไปนู่นไปนี่เราจะรู้สึกเสียดายว่าเวลาไปไหนแล้วมันไม่คุ้มค่าไปน้ำตกก็คงไม่ทันการนะเราจะไปหลงทางไปไหนตอนไหน เอาไว้โอกาสหน้าต้องมาน้ำตกคลองเจ้าคลองพร้าวอ่าวเบ้าอะไรของเขาเยอะแยะมากมาย แต่ที่แน่ๆเกาะกูดคาบาน่าไม่ต้องไปไหนแล้วทุกคนสวยมากนั่งดื่มด่ำตรงนี้ทะเลเลิศมากทุกคนฝูงปลาก็เยอะมากตรงนู้นนะ ตรงเท่านี้ตรงสะพานท่าเรือน้ำลึกอะฝูงปลาเยอะมากเป็นแบบฝูงแบบสวยอะทุกคนเมื่อเช้าเราเดินไปดูไง ได้เห็นชัดว่าตกลงว่าเออ มันมันมันไม่ต้องไปไหนไกลแล้วแหละไม่ต้องไปดำน้ำดูปะการังก็ยังได้เลยทุกคนตรงนี้ก็ดูปลาเยอะแยะเลยทุกคนเลิศมากไปเข้าห้องพักชาร์จแบตลบ memory เพื่อจะถ่ายนี่ เอ สิบ ห้องของเราตามมาสิจ้าตามรอยมานะ